ห่วงสิ่งที่ผมกลัวก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับมีภาพออกมาหลายต่อหลายครั้งมีการไปลูบมีการไปจับแล้วก็ที่หนักที่สุดนะครับที่ทำให้ผมไม่พอใจอย่างยิ่งและเชื่อว่าก็ทำให้พี่น้องคนไทยหลายล้านชีวิตนั้นเนี่ยเสียความรู้สึกก็คือมีการไปแกะสลักนะครับตัวอักษรที่ไม่สมควรนอกจากนั้นยังมีการทิ้งขยะเกลื่อนกลาดตามรายทางนะครับจึงเป็นเหตุที่เมื่อวานนี้ก็ได้ขอให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั้นได้ปิดถ้ำนาคานะครับจนกว่าผมจะมีเรียกว่าได้ไปดูแล้วก็มีมาตรการป้องกันที่จะ ไม่ให้นักท่องเที่ยวนั้นเนี่ยสามารถไปสัมผัสหินหรือว่ามีการรักษาความสะอาดแล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยของถ้ำนาคานั้นเนี่ยให้อยู่ในสภาพดีได้
คุณท็อปวราวุธนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะครับก็ต้องขอโทษประชาชนนะฮะ ที่บอกว่าเตรียมแผนไปท่องเที่ยวถ้ำนาคา แล้วก็เสียค่าจองที่พักเอาไว้แล้วก็เตรียมเดินทางแล้วด้วยนะฮะ แต่ว่าจำเป็นต้องปิดในข้ามคืนเพราะว่าหากว่ามีการยืดเวลาประกาศปิดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยเกรงว่าคนจะหลั่งไหลไปเที่ยวจำนวนมาก แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณท็อปก็เลยบอกว่าก็เตรียมแผนที่จะเดินทางไปสำรวจความเสียหาย แล้วก็เตรียมมาตรการเพื่อที่จะฟื้นฟูด้วยตนเองโดยเร็วที่สุดด้วย ก็มีคนเนี่ยไปขีดเขียนนะฮะในเชิงข้อความที่ ไม่สุภาพ
ค่ะมีหลายจุดทั้งข้อความที่ไม่สุภาพที่เราก็ขออนุญาตเบลอไว้แล้วก็จุดอื่นๆไปเขียนชื่อ
เออ ครับ อืม
สลักเอาไว้เลยก็มีค่ะ
ข้าวของพวกขยงขยะทิ้งเกลื่อนกลาดกันไปหมดเลย แล้วคนนะฮะตั้งใจไปเที่ยวเนี่ยกว่าจะเดินเข้าไปถึงจุดจุดนั้นเนี่ย บางทีสามชั่วโมง หรือถ้าเกิดจะเที่ยวให้แบบว่าครบเลย ห้าถึงหก ชั่วโมง
ค่ะคือจากวัดเดินขึ้นไปถึงบริเวณถ้ำนาคาเนี่ยอย่างต่ำๆแล้วประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวถ้ำเนี่ยค่ะเป็นจุดที่เป็นส่วนหนึ่งในอุทยาน
ครับ
ภูลังกา
ฮะ
นะคะที่หลายคนเนี่ยค่ะตั้งใจที่จะไปแต่ว่าในอุทยานเนี่ยเขามีแหล่งท่องเที่ยวจุดอื่นๆด้วย
เออ ครับ
ยังไม่ปิดนะคะแหล่งท่องเที่ยวจุดอื่นๆที่บอกว่าเป็นวัดเป็นน้ำตกเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปเที่ยวได้แต่จุดที่เป็นถ้ำนาคาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนกำลังสนใจเนี่ยเขาปิดไว้ก่อนค่ะ
อืม เออ